เธอถ้าเกิดเธออยากหน้าใสอ่ะ ฉันมีเคล็ดลับมาบอกจ้ะ คือก่อนที่เธอจะล้างหน้าเนี่ย ฉันแนะนำให้ใช้ตัวนี้จ้ะ Garnier Skin Natural Micellar Cleansing Water All in One ตัวนี้ ก่อนล้างหน้าแนะนำเลย เพราะว่าตัว Micellar เนี่ยมันสามารถแบบเป็นลักษณะเป็นเหมือนแม่เหล็กดูดจับสิ่งสกปรกเครื่องสำอางกันน้ำต่างๆ ได้ทั้งหมดเลย ความความมันสิ่งสกปรกหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย clean ได้หมดเลย และเหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ ตัวเนี้ย แนะนำให้ใช้เลยนะคะ ก่อนล้างหน้า เพราะตัวนี้ไม่มีน้ำหอมสีหรือว่าพาราเบนต่างๆ และ texture มันก็ดูดิ เหมือนน้ำเปล่าอะดูดิ มันเลิศอะ เนี่ย เพื่อนๆก็แค่แบบว่า เนี่ยมีสำลีเนาะ แล้วก็เปิดมา ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเหมือนน้ำเปล่าเลยอะ แล้วเราก็ทาให้ทั่วใบหน้าและรอบดวงตาเนาะ เพื่อนๆใช้ทั้งเช้าและเย็นเนี่ย คุณจะหน้าใสแบบนี้ จริงๆ ไม่ได้โกหก